สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการข่าวเด่นประเด็นดังค่ะวันนี้พบกับแคทโชติกาแขกรำค่ะวันนี้นะคะข่าวแรกค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปที่จังหวัดชลบุรีค่ะเป็นชายคนหนึ่งนะคะที่เขาประกอบอาชีพเป็นชาวประมงซึ่งเขาออกไปหาหอยนะคะที่ชายทะเลแต่ปรากฏว่าอาจจะเป็นเพราะสภาพอากาศที่ในตอนนี้เรียกได้ว่าร้อนจัดค่ะจนส่งผลทำให้เขาหมดสติแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2563 เวลา 18 นาฬิกานะคะที่บริเวณป่าแสมหลังโรงบำบัดน้ำเสียองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะพันตำรวจเอกกฤษทิติทัศนะนะคะ ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเสม็ดพร้อมด้วยพันตำรวจเอกสุริยาอยู่แพทย์ค่ะผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองชลบุรีอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์รับแจ้งว่ามีเหตุผู้เสียชีวิตอยู่บริเวณป่าแสมหลังโรงบำบัดน้ำเสียองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะเนื่องจากเป็นพื้นที่คาบเกี่ยวระหว่างสถานีตำรวจภูธรเสม็ดกับสถานีตำรวจภูธรเมืองชลบุรีนะคะจึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบนายบุญอายุ 56 ปีหมู่ 3 ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีซึ่งมีอาชีพทำประมง นอนคว่ำหน้ากับเลนนะคะเสียชีวิตมาแล้วไม่น้อยกว่า 6 ชั่วโมงบริเวณที่เสียชีวิตพบไม้กระดานถีบค่ะคาดว่านายบุญเลิศคงจะออกไปหาหอยแครงนะคะเพื่อนำมาขายหารายได้ให้กับตนเองปรากฏว่าวันนี้อากาศร้อนผิดปกตินะคะอาจทำให้เป็นลมหน้ามืดและหน้าจมเลนทำให้เสียชีวิตในเวลาดังกล่าวค่ะจากการสอบถามพันตำรวจเอกสุริยากล่าวว่าจากการสอบถามญาติของผู้ตายด้วยนะคะทราบว่านายบุญเลิศมีอาชีพประมงและออกจากบ้านมาถีบกระดาน เพื่อหาหอยแครงตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาของวันดังกล่าวและเพิ่งมาพบว่าเป็นศพเสียชีวิตไปแล้วนะคะคาดว่าอาจจะเป็นลมช่วงระยะเวลาที่ถีบกระดานเลนและใบหน้าเนี่ยได้จมไปในเลนนะคะทำให้ขาดอากาศหายใจและเสียชีวิตค่ะจากการสอบถามญาติเพิ่มเติมนะคะทราบว่าปกติแล้วผู้ตายค่ะเป็นคนที่ชอบดื่มเหล้าและนี่อาจจะเป็นสาเหตุในการเสียชีวิตที่เป็นสาเหตุประกอบอีกสาเหตุหนึ่งก็ว่าได้ค่ะก็อยากให้ผู้ชมที่กำลังฟังข่าวอยู่นะคะ ดูแลคนใกล้ตัวนะคะที่เข้าข่ายลักษณะนี้ค่ะเนื่องด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะคะอยู่ในช่วงที่เรากำลังมีมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ตอนนี้ก็มีพรกฉุกเฉินออกมานะคะห้ามฝ่าฝืนการออกจากบ้านในระยะเวลาที่กำหนดแต่ค่ะข่าวในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดจันทบุรีค่ะมีวัยรุ่นสองรีบกลับบ้านนะคะขับรถกระบะจนทำให้ประสบอุบัติเหตุนะคะแต่ว่าข่าวนี้ไม่เสียชีวิตเดี๋ยวไปติดตามข่าวนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ เมื่อเวลา 21:30 น.ของคืนวันที่ 6 พฤษภาคม 2563 นะคะ เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยสว่างกตัญญูจุดโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรีค่ะ ได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถกระบะหลุดโค้งพลิกคว่ำซึ่งทำให้มีผู้บาดเจ็บสาหัส 2 รายนะคะ จึงเร่งเข้าไปช่วยเหลือที่เกิดเหตุค่ะ เป็นถนนสายโป่งน้ำร้อนชายแดน ช่วงบริเวณโค้งบ้านใหม่ ขณะที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนะคะ พบรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าวีโก้แชมป์4ประตู ทะเบียนกไก่ต่อเต่า 1467 จันทบุรีค่ะ ลักษณะมีรอยพลิกคว่ำสภาพพังยับเยินเลยค่ะคุณผู้ชม อยู่ในร่องน้ำข้างถนนนะคะ ซึ่งพบผู้บาดเจ็บ 2 ราย เป็นชาย 1 รายไม่ทราบชื่อนะคะ ร่างกระเด็นออกนอกรถกว่า 10 เมตรค่ะ นอนบาดเจ็บอยู่กลางถนน และรายที่ 2 เป็นหญิงนะคะ ทราบภายหลังว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นสามีภรรยากันนะคะ กระเด็นออกนอกรถเช่นกันค่ะ ในร่องน้ำไม่ห่างจากรถ ซึ่งผู้หญิงเนี่ยยังรู้สึกตัวนะคะ แต่ว่าอาการสาหัสทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เร่งเข้าไปช่วยเหลือและนำตัวส่งโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีอย่างเร่งด่วนค่ะจากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์นะคะเล่าว่าเมื่อเวลา 21:30 น.ตนกำลังนั่งอยู่ในบ้านค่ะแต่ว่าได้ยินเสียงรถกระบะคันดังกล่าวซึ่งเสียงดังนะคะคล้ายวิ่งมาด้วยความเร็วไม่ถึง5วินาทีต่อมาก็ได้ยินเสียงรถพลิกคว่ำจึงออกมาดูนะคะทำให้พบผู้บาดเจ็บทั้ง2รายลักษณะเป็นวัยรุ่นอายุยังไม่ถึง20ปีค่ะจึงได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะพร้อมช่วยส่องไฟให้รถที่สัญจรไปมาเนี่ยทราบว่าที่ดังกล่าวเนี่ยกำลังประสบอุบัติเหตุนะคะกลัวจะเกิดรอยซ้ำได้นะคะเพราะมีผู้บาดเจ็บนอนอยู่กลางถนนและจากการที่เจ้าหน้าที่สอบสวนที่เกิดเหตุนะคะทราบว่ารถที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่บ้านนาสนาดที่อยู่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุคาดว่าทั้งสองอาจจะเร่งกลับบ้านเพราะว่าใกล้จะถึงเวลาเคอร์ฟิวด้วยความเร็วนะคะของรถทำให้เสียหลักหลุดโค้งพลิกคว่ำหลายตลบไปไกลกว่า60 เมตรจนทำให้คนที่อยู่ในรถนะคะกระเด็นออกมาบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่ค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่น่าติดตามแต่ว่าก็เป็นเคราะห์ดีของทั้งคู่นะคะที่ไม่เสียชีวิตค่ะอยากให้คุณผู้ชมนะคะที่กำลังรับชมข่าวนี้ก็ระมัดระวังในเรื่องของการขับขี่จักรยานยนต์หรือว่าไม่ว่าจะเป็นรถชนิดต่างๆก็ตามค่ะ และนอกสถานการณ์ตอนนี้นะคะทำให้หลากหลายอาชีพหรือว่าหลากหลายคน ไม่ได้ประกอบอาชีพนะคะเพราะสถานการณ์โควิด -19 รวมไปถึงโรงเรียนก็ได้ปิดตัวนะคะทำให้น้องๆนักเรียนเนี่ยไม่ได้ไปโรงเรียนแต่ค่ะมีเด็ก2คนน่ารักมากๆเลยค่ะเขาได้ใช้ช่วงเวลานี้แหละค่ะไปหารายได้หาอาชีพเสริมนะคะช่วยเหลือครอบครัวเดี๋ยวเราจะไปติดตามรายงานนี้นะคะเป็นรายงานพิเศษที่จังหวัดตราดนะคะกับคุณสุนิสาสังทองไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
ปิดเทอมนานเก็บมังคุดหารายได้เสริม จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้โรงเรียนหยุดยาวนานสำหรับสองหนุ่มน้อยนี้ ไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆหรือเล่นเกม แต่ใช้เวลาว่างช่วงปิดเทอมทำให้เกิดประโยชน์ ออกมาช่วยกันเก็บมังคุดหารายได้เสริม และเป็นเงินเก็บ ช่วยเหลือพ่อแม่อีกทางหนึ่ง เด็กชายอนันดาเข็มกายีอายุ 11 ปี และเพื่อนออกมารับจ้างเก็บมังคุดสวนในพื้นที่อำเภอแหลมงอบ ซึ่งตนเองได้ออกมาเก็บแบบนี้ทุกวันตั้งแต่เช้า โดยจะมีแม่นำอาหารเที่ยงมาไว้ให้ โดยจะมีอุปกรณ์ในการเก็บก็คือไม้สอยมังคุด และถุงสะพายขนาดพอดี ก็จะเลือกเดินเก็บมังคุดที่สามารถเก็บจำหน่ายได้ โดยจะมีวิธีการเลือกลูกที่มีจุดสีแดง หรือที่เรียกว่าสายเลือด หรือลูกที่สุกแล้ว ถ้าลูกไหนอยู่ที่สามารถเอื้อมถึงได้ก็จะเด็ดเก็บได้เลย ส่วนลูกไหนที่อยู่สูงก็จะปีนไปเก็บหรือจะใช้ไม้สอย วันหนึ่งจะเก็บได้ประมาณ 100 กว่าบาท เพราะมังคุดยังออกน้อยอยู่ จะค่อยๆทยอยเก็บ ซึ่งจะได้ค่าจ้างเก็บเป็นกิโลกรัม กิโลละ 5 บาท ซึ่งเด็กชายอนันดาได้บอกว่าจะนำไปฝากธนาคารของโรงเรียนเมื่อโรงเรียนเปิดแล้ว
อย่างนี้ก็ได้สายเลือดแบบนี้ครับ อย่างนี้แล้วก็มีแบบอ่อนๆก็ได้
แล้วก็แบบนี้
จะมีอ่อนๆสายเลือดเนี่ยครับ
สองแบบ
แล้วก็มีแบบถ้าเกิดมันเป็นแบบสายเลือดแบบจุดแดงก็ได้ครับกิโลละ5 บาท ตอนนี้เพราะว่ามังคุดมันถูกครับ แล้วพอเปิดโรงเรียนเขาจะมีให้ฝากเงินก็เอาไปฝาก
อ๋อ ก็คือเรามาทุกวันเลยแบบนี้ถ้าเกิดปิดเทอม
ใช่มาทุกวันเว้นวันหนึ่งมั่งครับ ถ้าเกิดแบบเริ่มไม่สุกแล้วก็เขาจะเว้นให้มันสุกแล้วก็มาเก็บ
เลย
ใช่แบบนั้นด้วย เพราะส่วนใหญ่เขาจะส่งขาย
ค่ะและนี่ก็เป็นความน่ารักของหนุ่มน้อยทั้งสองคนนะคะ เชื่อได้ว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยต้องภูมิใจมากๆเลย ถือว่าเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ น้องๆหนูๆที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะ สามารถเอาไปเป็นเยี่ยงอย่างได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้ว สัปดาห์หน้าค่ะข่าวเด่นประเด็นดังของเราจะพาผู้ชมไปที่จังหวัดไหน ไปติดตามประเด็นเด่นประเด็นดังที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปติดตามพร้อมๆกัน แต่ว่าวันนี้เวลาเราหมดลงแล้วแคทและทีมงานต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ